สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวนหลังใหญ่นะคะ คลิปนี้นะคะคุ้มมากค่ะทุกท่าน ราคา 1,800,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาพิเศษ ฟรีโอนด้วยค่ะ มีบ้านหลังใหญ่นะคะสำหรับอยู่อาศัยและยังมีห้องเช่าค่ะ สามารถปล่อยเช่าได้นะคะ มีรายได้ทุกเดือนทุกท่าน 4 ห้อง ก็ตอนนี้นะคะมีผู้เช่าเดิมเต็มทุกห้องเลยนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ติดทีปาร์ค2วังน้อยนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะทุกท่าน กว้างขวางร่มรื่นนะคะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ปลูกเต็มเนื้อที่ 75 ตารางวา พร้อมห้องเช่า 4 ห้อง ซึ่งห้องเช่ามีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ รายได้สำหรับค่าเช่าของห้องเช่านะคะ ได้เดือนละประมาณ 7,500 บาทค่ะ มีผู้เช่าอยู่เต็มทุกห้องเลยนะคะ ตัวบ้านเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ 1 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ เป็นบ้านหลังริมนะคะ ติดวิวท้องทุ่งนาค่ะทุกท่าน บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ลมโชยสบายๆค่ะ ทำเลดีนะคะ อยู่ติดทีปาร์ค2วังน้อย เดินทางสะดวกสบาย มีพิกัดใส่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ พร้อมกิจการห้องเช่าอีก 4 ห้อง ราคา 1,800,000 บาทค่ะ ฟรีค่าโอนนะคะ เรียกได้ว่าซื้อบ้านแทบไม่ต้องผ่อนเลยค่ะ เก็บค่าเช่าผ่อนค่าบ้านได้สบายๆนะคะ เงินเดือน 15,000 บาทก็มีบ้านมีห้องเช่าเป็นของตัวเองได้นะคะ ถือสลิปเข้าไปยื่นถามเอกสารเพิ่มเติมได้เลย สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดชม มีเบอร์โทรพร้อมกับ ID ไลน์ผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ โทรคุยเจรจากันได้โดยตรงนะคะ นัดหมายชม นัดล่วงหน้าค่ะก่อนออกเดินทางนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ